สวัสดีจ้าเพื่อนๆไลน์นี่ก็เป็นแกงจืดเขาเรียกแกง เขาเรียกทางใต้เขาเรียกทุ่มเคยทุ่มเกลือนะ บ้านสมใจก็เรียกแกงจืด กุ้งกับเห็ดค่ะ นะ ก็จะมีกุ้งมีกุ้งเป็นวัตถุดิบใหญ่ ใส่เพื่อให้น้ำหวานจะใช้กุ้งแห้งก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นเห็ด เขาเรียกเห็ดฟางที่มันบานนะ เดี๋ยวสมใจก็จะต้องเอาล้างแล้วก็เอาปอกเปลือก แล้วก็เอาทำขั้นต่อไปนะเพื่อนๆนะ ก็มาทำกันกันต่อไปเลยจ้ะ ต่อเลยนะเพื่อนๆ เปิดแก๊ส ของอื่นก็เกลียไม่หมดแล้วนะ นี่ก็จะใส่หัวหอมลงไป ก็ทำแบบง่ายๆแหละ ยากๆนี่ไม่ทำนะขี้เกียจ ไม่ใช่ขี้เกียจธรรมดานะขี้เกียจมากๆเลยของอะไรที่ยากๆเนี่ย ก็จะใส่กะปิด้วยนะ บ้านเพื่อนๆเรียกอะไร บ้านทางทางนี้เขาเรียกเอ่อทุ่มเคยทุ่มเกลือนะ ถ้าบ้านสมใจก็เรียกแกงจืด แกงจืดลูกบวบกับเห็ดนะ อันนี้ก็เป็นเห็ด มันเป็นดอกดอกบานนะเห็ดฟางเห็ดฟางเข้าบาน แบบสมใจเห็นว่าแบบนี้มันถูกนะได้เนื้อเยอะเลยเห็นไหม แล้วก็ล้างสะอาดแล้วนะก็เอาใส่ลงไปเลย ได้เนื้อเยอะมาก ก็กินแบบบ้านๆนะไม่ต้องไปซีเรียสว่าเออบานหรือไม่บาน ถ้ากินได้กินหมดนะ ดอกเห็ดฟางเวลามันบานเนี่ยน้ำก็จะออกสีแดงๆนิดนึงนะเพื่อนๆ แล้วก็จะเอา บวบใส่ลงไปด้วย ถ้ามี ผักอะไรตำลงตำลึงก็ใส่ได้นะ ต้มแบบนี้จะใส่ได้หลายหลายผักแต่สมใจเอาเท่านี้นะเพราะว่าต้องไปซื้อมาหมดเลย ว่านานๆออกไปทีก็ หาของที่ที่บ้านไม่มีนะทำกินสักครั้งหนึ่งนอกนั้นก็เป็นของแช่ตู้เย็น อะไรประมาณนี้แหละ นะ มันจะเยอะสักหน่อยนะเพราะมันยังไม่ยุบแต่เดี๋ยวเวลายุบแล้วมันก็จะน้อยลง ไม่ต้องไปซีเรียสว่าเขาจะเต็มหม้อล้นหม้อนะ ปิดฝาก่อน กุ้งยังไม่ใส่ก่อนนะเดี๋ยว ใส่แล้วก็เอาลงเลย ใส่เกลือนิดนึง ไม่ใช้น้ำปลานะ น้ำตาลนิดนึงนะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ผงนัวนิดนึง ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ ใส่แต่เกลืออย่างเดียวก็ได้ ชิมรส ก็จะใส่กุ้งลงไปเลยนะเพื่อนๆมันเดือดแล้ว ธรรมดาจะใส่กุ้งแห้งก็ได้นะหรือจะไม่ใส่ก็ได้ได้หมด อันนี้มีต้นหอมผักชีสดๆนะก็ใส่ลงไปด้วย มันหอมดีนะ แกงจืดกุ้งกับ บวบ ทุ่มเคยทุ่มเกลือจ้ะเอาแบบนี้นะง่ายๆจ้ะ และนี่ก็ขอบคุณทุก เพื่อนๆทุกๆคน ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์นะที่เข้ามาให้สมใจ ขอบคุณมากๆจ้ะสวัสดีจ้ะ